เตรียมรองรับกับการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะก้าวเข้ามาและนี่ก็คือคุณลุงโสภาค่ะปราชญ์โควิดของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ลุง
โอเค มาโทรศัพท์ ยกก็จะไม่ไหวแล้วลูกจะยกทำไมมันเปิด
มาแล้วนี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะหม่าม้า สวัสดีค่ะหม่าม้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกหนูคนเก่งสวัสดีค่ะก่อน
เห็นเปล่า
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆก้มหัวสวย
เห็นเปล่า
เสียงมันดีเลย์
ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรสนับสนุนโดยดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทางด่วนข้อมูลการเกษตร
แต่ในนี้มันไม่เห็นจอเลย เห็นเปล่า
จ๋าจ๋าจ๋า
จากโครงการยินดีทดลองดู
สวัสดีค่ะสวยๆก้มลง
ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักแต่กิ่งไม้ใบสดอะ
อืมใครอ่ะ เฮ้ยอยา
ที่เราหมักแล้วถ้า
หมาม้าหมาม้า
เมื่อเกษตรกร เขาต้องการใช้ในการสะดวกกับคุณมาอัดเป็นเม็ดเราจะต้องเอา ปุ๋ยที่เราตากให้แห้งเรามาเข้าโม่ตรงนี้เอาโม่โม่เราไปร่อนแล้วก็มาอัด เข้าตัวนี้
ก็ตกงักงัก
อืม
นี่
ไม่ไม่เห็นจอเลย
เพราะไม่มีสารเคมีเลย
ไม่เห็นจอเราเห็นแต่เอฟคนเดียว
ไร่ทุ่งนา
นี่ไง